กิจกรรมร้อนนักมาพักใจ แลกของในศูนย์แลกเปลี่ยนอะไรดี ถึงจะคุ้มค่า และเราจะเก็บบอลชายหาดปลาดาวยังไงให้ได้เยอะๆ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับกิจกรรมร้อนนักมาพักใจ เราจะได้ตัวละครฟรีๆด้วยนะครับ นั่นคืออาสตาชุดว่ายน้ำเป็นตัวละคร Defender สายพลัง แต่ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆทำ เอส อาร์ ไปจนถึง ห้า ดาวแล้ว แต่ถ้าเรายังทำไม่ถึงก็สามารถปั้นอาสตาชุดว่ายน้ำได้ ในส่วนของกิจกรรมร้อนนักมาพักใจเขาก็จะให้เราท้าทายฝึกฝนพื้นฐานไปให้จบนะครับจนถึงบท เจ็ด จากนั้นเราก็มาปลดล็อกด่านปกติต่อนะครับก็ท้าทายในช่วงบ่ายไปจนถึงด่านที่ เก้า แล้วก็มาปลดล็อกตรงนี้นะครับด่านตอนเย็น หรือก็คือการฝึกฝนช่วงเย็นนะครับปลดไปถึงด่าน เก้า เพราะว่าด่าน เก้า ตรงนี้เราจะได้แต้มพาร์ทกิจกรรมได้ถึง ยี่สิบ แต้มนะครับได้เยอะมากๆ เมื่อเราปลดตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บการที่เราจะปลดความท้าทายด่านที่ หนึ่ง ขึ้นไปเนี่ยเราต้องใช้แต้มประมาณ เก้าร้อย ฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มด่านช่วงเย็น อาจจะกวาดล้างก็ได้ถ้าเราพลังมากพอ แต่ถ้าเราพลังไม่พอ เราก็กดต่อสู้เองได้นะครับแต่การต่อสู้เขาจะไม่มีคูณ สาม ให้นะ แล้วก็นะครับในด่านพวกนี้อย่างที่เห็นเขาก็จะมีดอกพวกบอลชายหาดแล้วก็ปลาดาวด้วย ซึ่งของพวกนี้นะครับจะสามารถแลกของในร้านค้าได้ และก็จะมีผลจากภารกิจจากตรงนี้เขาจะให้เราเก็บสะสมทั้งสองอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้รับแต้มพาร์ทกิจกรรม การที่เราเก็บแบบปกติก็จะได้รับแต้มน้อยมากๆ ฉะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยเขาจะมีตัวละครที่แนะนำที่จะได้แต้มมากขึ้น โดยการใช้ตัวละครซีซั่นสองระดับ เอส เอส อาร์ ถ้าเรามีตัวละครพวกนี้แต้มที่เราได้นะครับก็จะเยอะมากขึ้น ตามจำนวนของตัวละคร ถ้าเราใส่หนึ่งตัวนะครับก็จะได้อยู่ที่ สามสิบ ถ้าเราใส่สองตัวก็จะได้ สี่สิบ และถ้าเราใส่สามตัวนะครับก็จะได้อยู่ที่ ห้าสิบ แต้มด้วยกัน ห้าสิบ ลูกบอลนะเช็คเช่นเดียวกันกับปลาดาวนะครับแต่ในกรณีที่เราไม่มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เลย เราสามารถใช้ตัวละครระดับ เอส อาร์ แทนได้นะครับแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์การได้รับแต้มก็จะลดลง จะเหลือแค่ตัวละครละ สามสิบ ก็เราสามารถสลับสับเปลี่ยนแทนตัวไหนก็ได้ ในตำแหน่งที่เราไม่มีตัวละครนั้นๆนะครับฉะนั้นในส่วนนี้จะค่อนข้างสำคัญ ก็เราก็ฟาร์มช่วงเย็นไปก่อน หลังจากที่มี เก้าร้อย แต้มพาร์ทให้มาฟาร์มด่านท้าทายพวกนี้แต้มพาร์ทที่เราได้เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้น ถึงแม้ว่าลูกบอลจะได้ลดลงมาน้อยหน่อย แต่เราต้องอาศัยแต้มพาร์ทไปก่อนนะครับแล้วก็เมื่อเราผ่านด่านครั้งแรก เราจะได้รับพวกอุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ ด้วยจากตรงนี้ และในด่านท้าทายที่สองเขาก็จะมีแต้มที่เขาต้องการอีกเราก็ฟาร์มด่านนี้นะครับเพื่อเก็บแต้มอาจจะกดกวาดล้างก็ได้ เพราะว่าจะใช้พลังน้อยหน่อย แล้วมาสู้ด่านสองเพื่อปลดล็อกสามดาว เราก็จะได้อุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ อีก เช่นเดียวกันนะครับด่านท้าทายด่านที่สามเราก็เก็บแต้มถึง แล้วก็มาปลดล็อกเก็บให้สู้สามดาว สู้ให้ผ่านระดับสามดาว เพื่อที่เราจะไปต่อด่านที่สี่ ด่านที่สี่เราก็จะได้รับหีบอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ซึ่งก็จะสุ่มได้นะครับมีโอกาสที่เราจะได้รับจากตรงนี้หนึ่งชิ้นด้วยกันนะและถ้าเราไปถึงด่านที่ห้าเราจะได้รับหีบอัญเชิญอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ สองกล่องด้วยกัน แล้วก็จะได้รับตัวละครอาสตาชุดว่ายน้ำอีกหนึ่งตัว ก็ให้เพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มด่านนี้ไปได้เลยนะ เพราะว่าแต้มพาร์ทก็จะได้เยอะมากๆ ยิ่งถ้าเพื่อนๆซื้อพาร์ทกิจกรรม โดยการใช้ หนึ่งพันห้าร้อย Black Crystal เราก็จะได้รับของเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็จะเป็นพวกของระดับ แอล อาร์ เป็นเซตใต้สมุทรก็จะเหมาะกับพวกชามี่ หรือตัวละครแทงค์นะครับ ถ้าเราใส่แค่ สอง ชิ้น แต่ใส่ สี่ ชิ้นน่ะจะเหมาะกับพวกสาย heal มากกว่า อย่างตัวละคร ไอ ดี รองของผมนะครับ ตอนนี้ก็เก็บไปที่เลเวล สิบสอง เรียบร้อยแล้ว ก็ถือได้ว่าได้ของมาเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องหีบพลังงานขั้นสูง อุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ และในอนาคตเราก็จะได้พวกชิ้นส่วนจอมเวท ถ้าถามว่าคุ้มไหม โดยส่วนตัวแล้วมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บถึงเลเวล ยี่สิบ ก็จะได้รับการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ ไปเลย หนึ่ง ใบแบบฟรีๆ ฟรีที่ไหนเราต้องปลดพาร์ท <laughs> แล้วก็ยังมีของรางวัลจากกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ เขาจะให้เราได้รับปลาดาว ได้รับบอลชายหาด แล้วก็ซื้อของในร้านค้า รวมถึงผ่านด่านความท้าทายครบตามจำนวนได้ที่อัพสกิล เราจะไม่ลงก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าที่อัพสกิลอ่ะจะหายาก แล้วก็ไปผ่านด่านแบบปกติอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เมื่อเราเก็บแต้มไปจนถึง หกสิบ เราจะได้รับตั๋วมาอีก ห้า ใบนะครับ จากตรงนี้ ส่วน ห้าสิบ เนี่ยก็จะมีได้รับการ์ดของอัสตาอีกนะครับ และหลังจากที่เรามีของเรียบร้อยแล้ว เราควรที่ต้องซื้ออะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับในร้านค้าบอลชายหาดเนี่ยให้เรามาซื้อตรงนี้ก่อนเลยครับปลาดาว ซื้อไปเลย สิบ ครั้ง และส่วนที่เหลือถ้าเราอยากสำเร็จเสร็จสิ้น quest หรือภารกิจแบบไวๆนะครับก็มาซื้อเงิน แต่เงินเนี่ยเอามาซื้อทีหลังก็ได้นะครับ เมื่อเรามีปลาดาวเรียบร้อยแล้ว ในร้านค้าปลาดาวเราก็มาซื้อหีบพลังงานจากตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะไปฟาร์มอีกซื้อไปเลยนะครับห้ากล่อง หลังจากที่เราฟาร์มหาปลาดาวแล้วก็บอลชายหาดก็มาซื้อชิ้นส่วนจอมเวทระดับ เอส อาร์ นะครับ ตรงนี้ถือว่าคุ้มมาก จากนั้นนะครับถ้าเป็นร้านค้าพิเศษส่วนตัวนะครับผมก็จะแนะนำกล่องหีบอุปกรณ์สุ่มระดับ แอล อาร์ เพราะสำหรับเพื่อนๆถ้าเล่นสายฟรีหรือสายงบน้อยนะครับอุปกรณ์ แอล อาร์ เนี่ยจะหายาก เรามาลุ้นของใส่จากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปเอาแบบเป็นชิ้นส่วนจากตรงนี้ที่เราจะได้ฟื้นฟูก็ได้เหมือนกันเพื่อเราจะไปเล่นสายฮิวส่วนถ้าถามว่าการอาสตาคุ้มไหมในกรณีที่เราเล่นอาสตาก็น่าคุ้ม แต่อาสตาผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วกันเนาะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ต้องเช็คดูดีๆก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีพลังงานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็จะแนะนำนะ ให้ลงแบบพอประมาณ หรือว่าเราจะเก็บเลเวลก็ได้นะครับเนี่ย ดูบอลนะครับ ผ่านด่านแบบปกติ ตอนช่วงเย็น ลูกบอลก็จะได้ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ปลาดาวอีก สิบห้า กวาดล้างไปอย่างนี้เรื่อยๆได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะสำเร็จ quest event ไปซื้อพลังงานมาเพิ่ม แล้วก็ลงฟาร์มต่อ เดี๋ยวจะลงอีกนี่แล้วกันนะครับ สิบใบ เอาลูกบอลมาก่อน ลูกบอลมันจะหาง่ายมากกว่าปลาดาว ปลาดาวจะหายากหน่อย เลเวลเราอย่าไปซีมากก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูที่กิจกรรมนะครับ ว่าเราเก็บสะสมในส่วนไหนครบแล้วบ้าง ก็มารับ แล้วอันไหนได้พลังงานเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ก็จะมีพวกซื้อของนะครับ แล้วก็ท้าทายด่านปกติอีก สิบสี่ ครั้ง แต่ตัวกวาดล้างผมไม่พอผมก็จะมาซื้อตั๋วจากตรงนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ สักหนึ่งตั๋ว หนึ่งตั๋วที่ไหนห้าใบ แล้วก็ไปลงอีกนะครับ สิบสี่ ครั้ง แต่ลงเท่าที่มีไปก่อน สิบ ครั้ง ตั๋วก็จะมีเท่านี้ ซื้อไปอีก สี่ ครั้ง เพื่อที่เราจะสำเร็จ quest ลง หนึ่งร้อย ครั้ง สำหรับระดับอันนี้นะครับ ขอไปเช็คก่อน สำเร็จเรียบร้อย ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง ถือว่าค่อนข้างโหดอยู่นะ อ่ะก็รับของมานะครับ รับ quest มา รับพลังงานมา เราไปดูระดับท้าทายหน่อยสิ ระดับห้าเหมือนพลังจะพอที่จะสามารถกวาดล้างด่านได้แล้ว ลองกวาดล้างไปหน่อยสิแต่ตัวกวาดล้างเนี่ยเหมือนจะหมดลูกบอลได้ห้าสิบเหมือนกันนะครับที่ต่างกันเลยก็คือปลาดาวคือหลักๆเขาจะให้เราแลกเปลี่ยนตั๋วกวาดล้างจากตรงนี้นะผมว่านะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราซื้อมาอีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับจัดไปเก้าใบสี่สิบห้าแล้วก็ stamina นะครับจากตรงนี้ซื้อมาอีกห้านะครับซื้อห้าก็ต้องใช้ห้าแล้วก็มาท้าทายระดับความยากจากตรงนี้นะครับลองดูจัดไปนะฮะสักสิบรอบก่อน นี่เลยเห็นไหม พาร์ทเราเก็บแป๊บเดียวไม่ต้องลงให้เสียเวลา ทำพลังให้เกินก็พอแต่การทำพลังให้เกินแสนเก้านี่ผมว่า ก็ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับเมื่อเราลงตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มารับของจากภารกิจเห็นไหมครับแต้มก็จะเพิ่มขึ้นสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ก็ต้องไปสู้อีกนะครับแล้วก็ซื้อของในร้านค้าแล้วก็เลเวลพาร์ทตรงนี้นะครับกลายเป็นเลเวลเก้าเลยเห็นไหมเลเวลขึ้นอย่างไวส่วนร้านค้าตรงนี้นะครับแต้มที่เรามีเนี่ยมันมีแต้มน้อยด้วยความที่ว่าแต้มน้อยต้องใช้สอยไปอย่างประหยัดฉะนั้นผมก็จะซื้อในส่วนของกล่องหีบอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ แล้วกันนะครับซื้อมาสักสี่กล่องแล้วก็เปิดสุ่มดูมาลองดูว่าเราจะได้อะไรนะครับหาอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ดีๆได้ไหมปึง เฮ้ยเกลือทั้งนั้นเลยครับแต่อย่างน้อยเราสำเร็จภารกิจจากตรงนี้ก็รับไปก่อนแล้วก็รับไปส่วนนี้ท้าทายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับนี่แหละครับก็คือกิจกรรมร้อนนักมาพักใจก็ลองทำภารกิจแล้วไปทำ quest แล้วไปซื้อพาร์ทเพื่อรับอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ แล้วกันนะครับได้เลยส่วนตัวมองว่ายังไงกิจกรรมนี้ฟาร์มแล้วค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่ามีของให้แลกหลายอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็เลือกปลาดาวแล้วก็ไปซื้อ stamina มาฟาร์มเพื่ออัปเกรดเลเวลของตัวละครได้แล้วก็มาซื้อพวกของระดับ แอล อาร์ นะครับส่วนถ้าเรามี stamina เหลือมากกว่านี้ก็เอาไปลงด่านอื่นๆได้เช่นกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปละครับ